สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก สวัสดีค่ะ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน ข้าราชการ ยี่สิบ คน ลูกจ้างประจำ สาม คน พนักงานราชการ สิบสอง คน และพนักงานจ้างเหมา หก คน โดยมีนางสาวอภิวรรณ ธนสิทธิศักดิ์ เป็นสหกรณ์จังหวัดนครนายก ความเครียดสะสมและความเหนื่อยล้าจากการทำงาน อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายได้ เนื่องจากไม่มีการจัดสรรเวลาในการทำงาน เป็นเหตุผลให้จัดกิจกรรม เสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน Work Life Balance สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก ได้จัดประชุมบุคลากรเพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจในการทำกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน พร้อมประกาศให้บุคลากรในสำนักงานรับทราบและปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน การดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินหน่วยงานดังนี้ เกณฑ์สะอาด จัดกิจกรรม ห้า ส บุคลากรในสำนักงานได้ร่วมกันจัดกิจกรรม Big Cleaning Day จำนวน สี่ ครั้ง ดังนี้ ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สอง วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สาม วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่ สี่ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ความปลอดภัย สำนักงานได้จัดอบรมเพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันเหตุอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า มีการตรวจสอบให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ และถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน มีสถานที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการอย่างเพียงพอและเหมาะสม เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี ภายในห้องทำงานมีบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดี มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีเสียงดังรบกวนขณะปฏิบัติงาน บรรยากาศภายนอกอาคาร สวยงาม ร่มรื่น ปลอดโปร่งและเย็นสบาย มีจุดทิ้งขยะที่บุคลากรต้องคัดแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้ง โดยจะคัดแยกขวดพลาสติกไว้ต่างหาก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์หรือรวบรวมจำหน่าย เกณฑ์มีสุขนิสัย กำหนดให้บุคลากรในหน่วยงานจัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเอง ให้สะอาดเรียบร้อยเป็นประจำทุกวัน มีการจัดกิจกรรมการรณรงค์การลดและเลิกบุหรี่ รวมทั้งห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน แต่ได้จัดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่ไว้เป็นการเฉพาะ มีสถานที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพอนามัยของบุคลากร โดยจัดให้มีมุมสุขภาพสำหรับชั่งน้ำหนักและวัดความดัน มีกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกันทุกวันพุธ เพื่อสร้างเสริมสุขภาพและอนามัยที่ดีของบุคลากร มีกิจกรรมออมดีมีสุข เป็นกิจกรรมส่งเสริมการออมของบุคลากรในสำนักงาน ที่ทุกคนมีเป้าหมายการออมร่วมกัน มีกิจกรรมถ่ายทอดความรู้จากพี่สู่น้อง เพื่อให้บุคลากรในสำนักงานมีความรู้เพิ่มขึ้น มีห้องรีแลกซ์รูม เพื่อให้บุคลากรรับประทานอาหาร น้ำ ขนม ร่วมกัน หรือทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความผ่อนคลายในระหว่างวัน บุคลากรได้ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัว โดยใช้ปุ๋ยหมักที่ทำขึ้นเอง และยังมีแปลงเพาะพันธุ์กล้าไม้ เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป จากการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ส่งผลให้บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายกได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดี สะดวกสบาย มีระบบระเบียบ ต้นไม้ดอกไม้ร่มรื่นสวยงาม มีการจัดสรรเวลาได้อย่างเหมาะสม มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสุขในการทำงาน ภายในองค์กรมีความรัก ความสามัคคี และมีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี
Work Life Balance สมดุลชีวิตคนทำงาน เย้